สวัสดีจ้า มื้อนี้แนวกิ๋นแลงสิมาเฮ็ดหมึกนึ่งมะนาวเด้อจ้า มื้อนี้ใช้เป็นปลาหมึกกล้วยเนาะจ้า มีไข่เป็นบางโตเนาะ ใส่อยู่ที่ประมาณ 1 กิโลครึ่งนะจ้า ล้างทำความสะอาดแล้วกะมาหั่นบั้งจ้า เขาเอิ้นบั้งเนาะ บั้งเป็นชิ้นพอดีคำนะจ้า แต่ว่าบ่ให้มันขาดออกจากโตเนาะ เวลาเฮากินมันสิได้ตักง่ายเนาะจ้า ถ้าบั้งแบบนี้ เนี่ยจ้า ตัวนี้มีไข่เนาะ ตัวต่อไปกะบั้งคือกันนะจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเฮากะไปพักไว้ก่อนนะจ้า ขั้นตอนต่อไปกะไปเตรียมผักกันเนาะจ้า ใส่ตองโอจ้า หรือว่าขึ้นฉ่ายเนาะ ล้างทำความสะอาดแล้วกะมาหั่นจ้า หั่นตรงโคนมันก่อนเนาะ หั่นเป็นท่อน แล้วกะแยกไว้ก่อนนะจ้า เพราะว่าส่วนโคนนี่เฮาสิเอาไว้ฮองก้นหม้อเนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างสิสุกยาก ต่อไปกะสิมาหั่นตรงใบมันจ้า ขั้นตอนต่อไปกะมาหั่นกระเทียมจ้า เป็นกระเทียมจีนเนาะ เฮาแกะเปลือกออกเรียบร้อยแล้วจ้า มาหั่นเป็นแว่นบางๆ ตามด้วยพริกแดงจินดาเนาะจ้า ใส่ประมาณ 8 เม็ด แล้วกะหั่นซอยเป็นชิ้นน้อยๆ จ้า อันนี้เพื่อไว้โรยข้างหน้าเนาะ โรยหน้าของหมึกนึ่งมะนาว บักนาวจ้า บักนาวใส่ประมาณลูกหนึ่งก็พอเนาะ เฮามาหั่นเป็นแว่นจ้า อันนี้เพื่อสิเอาไปแต่งหน้าเพิ่มความสวยงามเนาะ หั่นเป็นแว่นแล้วกะมาแกะเม็ดออกจ้า มันสิขมเนาะ เฮาแกะเม็ดออกให้เบิดเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปพักไว้ก่อนนะจ้า ต่อไปเราก็มาปั่นน้ำจิ้มซีฟู้ดกันจ้า มื้อนี้ใช้เป็นเครื่องปั่นเนาะ บ่ได้โขลกเอา ใส่พริกขี้หนูตามด้วยพริกแดงจินดาเด้อจ้า อันนี้ความเผ็ดตามที่ต้องการเลยเนาะ ต่อไปก็เป็นกระเทียมจีนจ้า ตามด้วยรากผักชี น้ำปลา น้ำบักนาวจ้า ใส่เป็นบักนาวสดเนาะ แล้วก็น้ำตาลทรายจ้า ผงชูรสจักหน่อย เกลือป่นจ้า เสร็จแล้วก็ไปปั่นเนาะจ้า ปั่นให้ละเอียดเลย นี่จ้า ปั่นประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วก็ชิมรสชาติเด้อจ้า ตามความมักเลยเนาะ ถ้ารสชาติแบบไหนเราก็สามารถเติมได้ตอนนี้แล้วจ้า เสร็จแล้วก็มาเรียงผักจ้า วางผักพวกไอ้ตองโอเนาะ มาฮองก้นหม้อของเราที่สิเอาไปนึ่งอะจ้า เพื่อมันสิได้มีความหอมเนาะ มีกลิ่นหอม เสร็จแล้วก็ใส่ปลาหมึกลงไปแล้วจ้า เรียงให้สวยงามตามความมักเลยเนาะ เติมน้ำซุปลงไปเล็กน้อยนะจ้า อันนี้แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเนาะ สิให้มีน้ำนิดหน่อยแล้วก็มีความนัวเนาะจ้า เสร็จแล้วก็ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปเลยจ้า ราดแค่เคิ่งเดียวนะจ้า อีกส่วนหนึ่ง อีกเคิ่งหนึ่งเราเอามาราดตอนที่ว่ามันสุกแล้วเนาะ เหลือเก็บไว้นำเด้อจ้า เสร็จแล้วก็เอาไปนึ่งกันได้เลยจ้า ใช้ไฟแฮงเด้อจ้า นึ่งอยู่ที่ประมาณ 10 นาทีเนาะ พอครบ 10 นาทีแล้วก็ยกออกจากเตาได้เลยจ้า เอาไปตั้งในหม้อไฟได้เลยเนาะ เสร็จแล้วก็จุดเตา จุดหม้อไฟของเราแล้วก็ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปจ้า ส่วนที่เหลือเนาะ แล้วก็ตามด้วยพริกซอย ขึ้นฉ่ายจ้า ตามด้วยกระเทียมจีนจ้า หั่นเป็นแว่นเนาะ เฮาจัดตามความมักเลยเด้อจ้า ให้สวยงามเลยเนาะ สิจัดแบบใดก็ได้จ้า ต่อไปก็จะเป็นบักนาวจ้า บักนาวหั่นแว่นวางลงไป เพิ่มความสวยงามเนาะ เพื่อสิได้น่ากินเนาะจ้า หมึกนึ่งบักนาวของเฮาก็พร้อมเสิร์ฟแล้วเนาะจ้า กินฮ้อนๆ เนาะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ขอให้กดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า